การสินค้าตามไหน เวลาท่านผ่านพิธีการก็อินวอยนั้นรายการสินค้าตามนั้นหลักการคือเป็นหลักการอย่างนี้นะครับถ้าหลักการอย่างนี้ถ้าเขาอนุมัติตามนั้นเวลามาถึงศุลกากรข้อมูลในการในใบขนกับในใบอนุญาตหรือใบรับรองต่างๆตรงกันเรื่องเอกสารไม่ต้องแล้วเหลือแค่ว่าศุลกากรจะตรวจของจริงว่าตรงกับที่ใบขนไหมถ้าไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องตรวจของจริงต่อถ้ามีความเสี่ยงก็สุ่มตรวจของจริงว่าตรงกับของตรงกับที่ใบขนสำแดงไหมถ้าตรงก็ผ่านอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะครับที่ผู้ประกอบการต้องพึงระวังอย่างค่อนข้างที่จะสูงเลย
แล้วถ้าส่งข้อมูลจากกรุงเทพยิงไปที่แม่สอดเพื่อเข้าพม่า ดังนั้นเวลาปฏิบัติพิธีการศุลกากรเนี่ยเราก็สามารถยิงจากกรุงเทพไปแล้วก็ไปดำเนินพิธีการต่อที่แม่สอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ต้องใช้ใบขนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมอยู่ที่สะเดาจะผ่านพิธีการที่แม่สายก็ได้ครับก็คือออฟฟิศอยู่ที่สะเดาแต่บอกว่าจะผ่านพิธีการส่งออกที่แม่สายของรับมาจากมาเลหรือของอยู่ที่สะเดาจะส่งไปที่แม่สายก็ได้นะครับก็คือผ่านพิธีการเสร็จถ้าบอกว่าของนั้นไปก็คือใบกำกับสินค้าที่ทาง ของวิชัยแจ้งนะครับก็คือทำใบขนสินค้าเสร็จบอกว่าดำเนินการพิธีการเรียบร้อย ใบกำกับสินค้าที่ไปกับของไปผ่านที่แม่สายหรือไปผ่านที่แม่สอดก็คือก็ออกไปนู้นก็คือของก็ไปตามนั้นได้เลยครับอันนี้ก็คือทำได้ทุกที่
นี่ ถ้าเป็น trader นะครับซึ่งไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับ
ครับ
มันจะเอาไปกำกับตู้คอนเทนเนอร์ยังไง
ครับคือในส่วนของ trader เองก็คือก็สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่าไม่ว่าจะใบขนหรือใบกำกับ สินค้าที่กำกับสินค้านะครับว่าใบขนสินค้าชิปปิ้งทำตัวใบกำกับจะให้ trader ทำเองทำได้หมดนะครับสามารถที่จะแยกกันทำได้ว่าตัวที่จะทำหรือจะทำร่วมกันหมดถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการนะครับผ่านวิธีการศุลกากรไม่ได้ยากเหมือนในอดีตนะครับถ้าเมื่อ10 ปีที่แล้วอาจารย์ก็คงทราบว่าโอเคผ่านกว่าจะได้ใบหนึ่งเนี่ยวันเดียวบางทีไม่จบนะครับผ่านศุลกากรแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่ท่านเห็นในโพลนะครับว่าบางครั้ง5 นาทีก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือผู้ประกอบการไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าผ่านไม่ได้เพราะยิ่งถ้าสินค้าที่ท่านทำถ้าท่านผลิตเองเนี่ย เมื่อตอนเช้าที่อาจารย์พูดส่งออกหมากผมบอกว่าผมส่งออกหมากอย่างเดียวพิกัดก็ไม่เปลี่ยนใบอนุญาตหน่วยงานควบคุมก็ไม่เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเฉพาะปริมาณกับคนที่จะรับซื้อผมเนี่ยผมบอกว่าทำไมจะทำเองไม่ได้ทำเองได้หมดนะครับ ถ้ามีชิปปิ้งมาก็จะว่าผมนะครับก็คือเหมือนกับว่าคือกระบวนการมันง่ายขึ้นในส่วนของศุลกากรเนี่ยผมไปที่ หาดใหญ่ก็คือพูดเรื่องของยางนะครับผู้ส่งออกยางเดิมเคยจ้างตัวแทนในการทำพิธีการ บอกว่าพอเห็นเป็นอิเล็กทรอนิกส์พอดีสพยก็ทำเรื่องอิเล็กทรอนิกส์พ่วงมาผ่าน SW ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถประหยัดเขาทำ